นี่วิวรอบๆวัด จะประมาณนี้ ตัวใหญ่ไหมล่ะเนี่ยดูดู ใสเบลิ่งเลย มาบ่อเลยของแท้เลยเนี่ย
มาเซ็งต่อ
เออเจเจเล้งเซ้งทำอะไรวะ
ใบหม่อน วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน ใบหม่อนเราจะไปเที่ยวไหนกันวันนี้
เจเลงก็มาเซ็งร้านลุงต่อร้านลุงก็เจเลงไปแล้ว
เหรอร้านลุงเจเล้งไปแล้วเหรอ
เจเลงมาเซ็งต่อ
ไม่ใช่มันไม่ค่อยมีคนค่ะซื้อแต่แต่ร้านป้าคนนั้นอ่ะ
วัดหงทอง เดี๋ยวเราไปใช้ก่อนวันนี้ เราเอาออร่ากูดแคทมานะ
ของเยอะดี
นี่
แต่ขายของ
มาม้านั่งหน้าเลย
ขายของแพงอ่ะบอย
มาม้าออกสื่อได้ไหมวันนี้
ร้านไหน ป้าได้เหรอ
ได้
ออกสื่อได้นะนี่เอาบอย
เออ ไข่แพง
ปลากระป๋องปลากระป๋องแม่ขายยี่สิบห้าบาทนะ
ออร่ากูดแคท
เขาขายอะไร
ก็เขาขายยี่สิบเจ็ด
สี่สิบ อ๋อ
น่ะน่ะน่ะ
ยี่สิบห้าบาทก็แพงแล้วนะลูก
คุณย่าโอเคครับเดี๋ยว
ใช่
แม่ซื้อ
เจอกันไปตลอดทางวันนี้เราไปไหนกันนะจ๊ะ
สิบแปดบาทอ่ะ เออแม่ซื้อในห้างแม่กำลังจะพูดว่าแม่ซื้อมาสิบแปดบาทเองในห้างแบบใช้ช้อนงัดอ่ะ
น้ำหมอนนะ เอ้ยยิ้มหวานสิคะ
ขายยี่สิบเจ็ด
นี่เราก็มาแวะที่ไหนนะใบหม่อน นี่ปั๊มปตทมาชาร์จน้องแมวนะครับร้าน ตำยำซีดนะครับจะกินอะไรครับมีเมนูเต็มไปหมดเลย กินอะไรดีใบหม่อน มีอาหารตามสั่งเลยนะตามสั่ง กินอะไรดี
มีสุกี้ มาม่าทำอร่อยจะให้มาม่าทำหรือจะสั่งเขาทำจะกินฝีมือมาม่าไหม
อืม
เพราะตอนเย็นจะกินกุ้ง
จดใส่กระดาษได้เลยค่ะ
เขาจะกินกุ้งอบชีสจอ แม่แกเฉยๆไม่ได้สนใจ
อะไรเขาถ่ายวิดีโออย่างเขาดูลูกทานอาหาร
ไอ้ป้าเมียไอ้ป้าผัวขายลอตเตอรี่อ่ะเมียก็ลุงหญิง
อะไรอ่ะลาบ
ไม่หญิงทำไม
ร้านตำยำแซ่บนะวันนี้
ย่อย
อืม
อย่าโม้อย่างนี้เห็นไหม
ลองท้องก่อนลองท้องดูก่อน
อุตส่าห์ปฏิญาณไม่จะไม่กินนะ
โอ้แสงเปี้ยงเลย นี่เราก็มาถึงทางเข้าวัดหงทองแล้วจ้า
เมาไหม
ด้านหน้าเห็นไหมเนี่ย
เมาแน่ๆหนึ่ง
คุณนายนี่ก็หลับปุ้ยเลยจ้า เดี๋ยวจะปรับแสงก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยคงมีแต่บ่อเลี้ยงปลามั้งเนี่ย
ถึงแล้ววัดหงทอง ดีเนี่ยเราเตรียมหมวกมา มามา
ไม่ร้อนหรอก
นะแดดเปรี้ยงเลยไหนดูดิ นานๆเจอกันทีนะเราสองคน
อืม
เราโสดวันนี้ ลูกมีคนเลี้ยงแล้ววันนี้
ใครโสด
เราโสด
เราคือใคร
ร้อนครับร้อนวันนี้ไม่ร้อนหรอกเดี๋ยวทำบุญแล้วก็เย็นแล้ว
นี่ไงที่จอดเยอะแยะ
อืม ไปเดินกันไปครับ ไปเดินไป
อันนี้ห่ออะไรคะ
อ๋อคือคือ
ห่อฉัน
อ๋อเธอ ครับด้านใน นี่ด้านในโบสถ์นะครับ จะประมาณนี้ น้องหมอนไหว้ไหว้พระหมอนถอดหมวกก็ได้นะลูก
สีม่วง
น้องหมอนกำลังไหว้พระ
นี่ปะ
ไหว้พระขอพรเด้อน้องหมอน
เห็นไหม อันที่
นี่วิวรอบๆวัด จะประมาณนี้ อ่าน้องไม่หมอนใส่บาตรพระร้อยจ้า ต้องใส่คู่กันอย่างนี้ลูกเดี๋ยวเราหลงใส่คู่กันอย่างนี้เออ
อันนี้ใส่แล้วไม่เอา
ต้องใส่คู่กัน แล้วข้างในไม่ใส่อ่ะหนูใส่ข้างในด้วยดิ เนี่ยข้างในอ่ะ
ใส่อย่างละเหรียญบาทละเหรียญนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลง เออเออ
เก็บกันนะลูก
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ พาคุณย่ามาทำบุญด้วย นู่น บอยกลับไปหมดไปนู่นแล้ว
ไม่ไม่ใส่ไปมาใส่ข้างนอก
ฮะเขาทำอะไรกันอ่ะดูดิ
เดี๋ยว
อ๋อนี่เบื้องหลัง
หนึ่งสองสาม
เบื้องหลังตรงอยู่ตรงนี้ เรากำลังจะไปสกายวอล์กกันปะเออกำลังจะไปสกายวอล์ก
ใส่หมวกเนาะ
พ่อ
ใส่หมวก ร้อนใส่หมวก
พ่อ
ใส่หมวก
พ่อ
<laughs> ใส่หมวกลูกร้อน กำลัง
มันจะลื่นในผ้านี้แทนนี่ไง
ใส่หมวกก่อนเร็วๆเข้า ใส่ใส่หมวกเร็วร้อนลูก
มันไม่ร้อนอ่ะ
นี่จะเป็นด้านดูดิ
ป้าแต่มันไม่ร้อนอ่ะมัน
ใส่เข้าไปเดี๋ยวมันไม่สบาย
เขียว
เพราะว่านี่ไงตึก ตึกกตัญญูเหรอเขาเรียกตึกกตัญญูเหรอ ที่นู่นก็มีนะสุพรรณอ่ะที่วัดอะไรอ่ะที่เขาเปิดใหม่เหมือนกันบอยยิ่งกว่านี้อีกเสาไม่มีด้วย เออที่
ทำยังไงวะ
ที่สุพรรณอ่ะมีอยู่ เขากำลังไปเที่ยวอยู่เหมือนกันนะ นี่วิวชายทะเล บางปรูท่านนู้นจะเป็นบางปรูนะครับผม นี่กำลังจะไปไหว้ พระ
ที่เขาให้ใส่รองเท้าอย่างนี้เพราะว่าอะไรนะเบม
เขาไม่ให้สีกระจกมันจะแตก นี่จะเป็นบริเวณด้านล่างนะครับ จะเป็นจังซี่นะครับ ไป วันนี้แดดจะร้อนสักนิดนึง
จอยเอายายมานี่เอายายมา
คนเยอะด้วย
อืม
อืม คนเยอะด้วยวันนี้
มันไม่สูงไง มันก็เลยไม่เสียว
ใช่ มันต้องไปที่สุพรรณไงที่สุพรรณจะสูงกว่านี้วัดอะไรไม่รู้
ว่าต้องไปท่าลี่
เนี่ย
สกายวอล์กอันนี้สกาย
ไม่
เอ้ย
อ้าววันขึ้นไปได้
ปลาขึ้นกระได ถึงก็ตีนแตกเนี่ย ถ้าพลาดไปเนี่ย
ไอ้นี่มาหายาย ไอ้นี่มาหายายนี่
นี่ครับโบสถ์โบสถ์โบสถ์สวยมาก
โอ้ยใส่รองเท้า
ฮัลโหลหันมาจ้า สวยมาก
อันนี้ไม่มีเสาเลย
เอามาใกล้ๆเลยเนี่ยถ่ายได้อยู่
ทางไหนทางนี้หรือทางนี้
นั่งพักกันก่อน เมื่อกี้มากินร้านบุญรักษากาแฟสดที่วัดนะครับ
ดูดูของข้างนอก
ร้อนพักนิดหน่อยครับ
มันมีขึ้นชมวิวใช่เหรอลูก
ดูดิ กลัวปะ ไม่กลัว สูง มองไม่ค่อยเห็นนะมันเป็นกระจกแล้วมันนะนะ นี่อยู่ด้านบน นะ โอ้ยจะเป็นสางเซาชลบุรีหมด นี่วัด นี่ด้านล่างสูงไหมไม่แน่ใจนะเห็นหรือเปล่า
สายตายาวเลยขนาดนั้น
ทำไมอ่ะ
สายตายาวถึงนั่นแหละ
เห็นอะไร
ที่มันมีเหมือนอะไรสีทองทอง
เออโบสถ์โบสถ์โบสถ์
เขามองเห็นได้ออกไปนั่นแหละ
อะไรครับ
ตรงนั้นแหละป้าดูดิ
อะไรคะ
ที่มันมีเหมือนอะไรไม่รู้
ตึกสูงสูงนะ
อืม
อืม
มอง
เนี่ยเขาเอาหินมาตั้งค่ะชัด
ฮะชัด
ไม่ชัด นู่นเรามาจากนู่นเห็นไหมสกายวอล์กเนี่ยอย่างสูงเลย วิวด้านนู้นจะเป็นสมุทรปราการปากน้ำ กลางทะเลดูเนาะมีอะไรเต็มเลย ตรงนี้จะเป็นโคลนเนี่ยป่าชายเลนแทบจะไม่มีแล้วบ้านเรา
นี่ป่าชายเลน
ใช่นะต้นโกงกลางไง จะไม่มีแล้วเขาก็เลยเอาหินมากันคลื่นซัด
ปีไหม
มีลูกมี มันต้องอยู่ข้างในอยู่ข้างล่างเราต้องไปดู
นี่เราเห็นแล้วมัน นี่คือมันเห็น
อืม อุ๊ย
ไม่ว่ามันจะมีเป็นล้านตัว
เออ นี่จะเป็นวิวด้านล่างไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า โอ้ด้านล่าง
แต่ว่าต้องทำกล้องหล่น
รีบเลยรีบงมจันจีเลยไปยังลงยัง แต่ข้างบนลมเย็นดีนะ เห็นไหมมองไม่ค่อยเห็น นี่ตั้งนี้เห็น
อ๋อกดผิดเนี่ย แล้วก็มองอันนี้
นี่อยู่ในลิฟต์นะเนี่ยอยู่ในลิฟต์
บ้าเชือกนี้ไม่ทำอะไร
สลิงไงเรียกสลิงมาลูก นี่เสียวไหม สูงไหมเนี่ย
ไม่เสียว
ฮะ
ไม่กลัวความสูง
ธรรมดาฟินฟิน
ธรรมดา
อืม
แค่นั้นก็ธรรมดายังกระโดดเล่นเลย
อืม
เห็นนี่
อืม
อิว มันเหมือนมือมัน
อืมเรากำลังลงแล้วชั้นล่างแล้วไม่บอกจะลอยอะไรนะดอกไม้ อธิษฐานใส่ตู้ก่อน อ่ะไปใส่ตู้ พับอีกด้านหนึ่งลูกพับอีกหน่อยนึง
ไปพี่เปาเอาไปได้เลย
โอเค
ก็ยังไม่ถึงนะ
เอาเลยลูก
ไปจุดกับป๊าป๊านะคะป๊าป๊ารออยู่
อ่ะไปไปเลือกดอกไม้ สีอะไรสุกสีอะไรคะ สีฟ้าค่ะ
หยิบเลยค่ะ
หยิบเลยค่ะลูก
จุดเทียนตรงนู้นนะคะลูกแล้วก็อธิษฐานนะคะ
ไปจุดเทียนทางนู้น ไป นู่นให้คุณแม่คุณแม่กำลังจุดเทียนให้
มามา ไป
ไปอธิษฐานขอให้สอบได้ขอได้คะแนนเยอะ ขอให้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย
เอาเพื่อขออธิษฐานเอง
โอเค
เขาเรียกบ้านกันไหนแล้วอ่ะ อยู่ตรงนู้น นู่นนู่นนู่นไกลไหม
อ่ะโปครับโปหันหน้ามาหน่อย
นู่นเด็ก
โปครับโปครับหันหน้ามาหน่อย
เปิดไฟ
มีไหม เหลือไหม
ไหนอะ
ว้ายตัวเล็กเลยอ่ะ
มีแต่ในตู้
เหลือแต่ตัวเล็กๆอ่ะ นุ้ยข้างบนที่ไงเหลือแต่ตัวเล็กๆอ่ะ
นี่ เอา
เหลือแต่ตัวเล็กอ่ะ ตัวใหญ่หมดแล้วอ่ะมาไม่ทัน
นี่นี่ นี่ตัวใหญ่นะ
อืมตัวใหญ่ไหมล่ะเนี่ยดูดู ใส่เบลิ่งเลย มาบ่อเลยของแท้เลยเนี่ย ขออนุญาตนะครับ ถ่ายหน่อย อยู่ป่ะไม่มีใครอยู่อ่ะ เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ได้แล้วจ้ามาเร็ว
มากินไม่ไฟ
เอาสมาชิกเต็มเลยโอ้ยเจ็บหมดแล้ว
นี่นี่ไฟนี่ไฟโอเค กินไม่ไฟ กินไม่ไฟโอเคเก่งมาก ว้ายน้ำลายมึงอ่ะว้าย
สมาชิกเต็มเลย
ว้ายน้ำลายมึงอ่ะเต็มเต็มเลย
สมาชิกมานี่เยอะมาก
กินไม่ไฟก่อนกินไม่ไฟเป็นป้ามึงอ่ะ นั่นคือตูด
เอากาแฟ กาแฟคืออะไรเนี่ยลาเต้มอคค่า
นั่น นั่นเฮ้ยมันคนละพันกัน
เสียงดังเหรอเสียงดังเหรอ ทำอะไรกันนะทำอะไรกันนะทำอะไรกัน
แตงเธอกินได้
นี่กับข้าวเย็นนี้อะไรเนี่ยกุ้งอบกุ้งกุ้งกุ้งอบเชย
ชีส
ใช่อบชีส
ตำถาด
นี่ตำถาดมันก็มานะจ๊ะ
เหล่าเล่ตำถาด
หอย เราจะไปไหนวะมอนเราจะไปไหนวะเนี่ย นะ
อะไร
เราจะไปไหนวะเนี่ย
ไปทำรีวิว
ไปไปไหน
ร้านเศรษฐีบ้านนาเขาชอบเจ้าของร้านเขาชอบมานั่นนะเขาชอบมาส่องกัน
ไป ร้านเศรษฐีบ้านนา
เออชอบมาส่องว่ามีใครรีวิวบ้าง
ร้านเศรษฐีบ้านนาเหรอ
ใช่อารมณ์อารมณ์ในเลมอนแปด
ใช่
เออ
อะเขา เขาเขาบอกว่าขอรูปไปลงเพจหน่อยนะคะ
โอเค
เขาจะให้เยอะแต่มันจำยังไม่จำหน้าได้
เดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าอร่อยขนาดไหนนะร้านเศรษฐีบ้านนานะ
แต่เขาให้เยอะจริงๆ
ร้านแต่
เยอะกว่าข้าว
ทาง เข้าวัด อะไรนะ
ข้าวผัดจานอ่ะ
วัดทำอะไรนะโชติอะไรนะ
แล้วก็สองจานน่ะ
วัดวีระโชติ
แล้วก็ทำน่ากินด้วยหรอ เดี๋ยวแม่จะสั่งหมึกผัดกะเพราไม่ชอบกิน
โอ้วัดกะเพราด้วย
แล้วหมึกกระเทียมแล้วโอ้โหข้าวผัดกะเพรา
นี่คุณจอยครับเป็นไงครับนอนเต็มที่ยังครับคุณจอยขา
ไม่เต็มไม่ชอบกินเราไปทำกินเองมันไม่ได้
กาแฟก็มีนะเมนูกาแฟ
โอเคจัดเลย
จอยส้มตำเขาก็อร่อย
ทางไปวัดวีระโชติ
กับข้าวโพดอร่อยทุกอย่างอ่ะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วครับ
คาเฟ่
เศรษฐีบ้านนาคาเฟ่ใกล้ๆวัดวีระโชติ มากินอะไรวันนี้ มาเต็มเลย
จ้าเชิญเลย
กาแฟกาแฟ
วันนี้พาพี่ๆมากินพาแม่มากิน
เฮ้ยมอนมีไอติมด้วย นี่บรรยากาศประมาณนี้
แสดงว่าอาบอล
นี่วิว
ไม่หรอกไปบ้านเดี๋ยวกินไอ้นี่
วิวติดท้องนาเลยเห็นไหม สวยมากเลย
ย่าไม่ต้องดูเลยย่าเอาหมึกทอดกระเทียมหนึ่งจาน
วิวจะประมาณนี้ดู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 วิวก่อน นี่เป็นจะเป็นวัด เอ๊ะเอารายการอาหารมาดูดิเยอะไหม
อยากกินอีกไหมลาบน้ำตกกินไหมอยากกินลาบอีกไหมอยากกินอีกไหมลาบอ่ะ
รายการอาหารเยอะเลยวันนี้
เออ อยากกินนี่ว่าลาบอยากกินอีกไหมลูก
มีทุกอย่างครับอาหารตามสั่งก็มี
อ่าเอาแม่เอาก็แม่แม่เอาไอ้อย่างนั้นไม่เอาไอ้แบบนั้นด้วยนะหนูไอ้อย่างนั้นไอ้สีส้มๆมันอะ
มีทั้งลาบทั้งอะไรก็มีนี่ คุณแม่เอาแบบไหนครับคุณแม่
ไอ้กระป๋องส้มๆไม่เอาแบบนั้นด้วย
คุณจอยแก้มเข้ากับสีเสื้อเลยนะจ๊ะวันนี้
อ้าวไม่ได้หรอก
ย่านั่งเหยียดขา
ข้าวกะเพราหมูกรอบหนึ่งอ่ะสั่งอะไรต่อ
โอ้ไหนดิ
ก็ ใช่เป้า
อันนี้สั่งให้หรือว่า
นี่
เขาให้เรามารีวิวให้เขาไง
เขาให้
เออ
เดให้ไอติมใบหมอนด้วยนะ ร้านนี้ใจดีนะครับผม
เอาเอาอะไรเอาสิเอาอะไรอ่ะ
มารีวิวกันเยอะๆมาทานกันเยอะ
อ้าวจะกินอะไร
ๆโอ้นี่ไงกะเพราหมูสับของคุณพี่ ปลาหมึก
อืม
ปลาหมึกดุ้นโดยใหญ่
ของคุณน้องบอยอะไรครับผมโอ้กล้องไม่ถึง
หมูแกบ
โอ
หมูกรอบ้
หมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบอืม
หนูลองกันใช่ไหมคะลูก ไก
ไก่ทอดกร่อบ
ร้อนจากเตาอ่ะทุกวันอ่ะ
เดี๋ยวดิลูก
เปิดปากเลย
ของคุณแม่รออยู่
รออยู่ ยกมาทั้งทะเล
<laughs>
อร่อย
อ่ากินกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะอาหารมาหมดแล้วนี่ปลาหมึก
ยังไม่หมด
ทอดเทียมทอดเทียมอ๋อเหลือคุณคุณจอยเหรอ นั่งกินกันไปก่อนนะจ๊ะ อร่อยไหมคะลูกใบหมอน
จอยก็ผัดทะเล
ทำไงฮะยกนิ้วเปล่าอร่อยยังไง
มอนนี่
อื
มอน
ม
มอนมักแบบหมึก
โอ้โหข้าวเยอะมากเลย
มักไม่มักเหรอ
หมึกทอดกระเทยนะลูก
ครับไม่เอา
ตอนนี้ยังไม่เอาเดี๋ยวกินไก่ก่อน
ฮะ
ร้อนร้อนร้อนปาก
ถ่ายถ่ายใส่ได้ใส่ดิ
ยังไงพูดได้เลยเนาะ
สุดยอดสุดยอดตายแล้ว
อืมดูดิครับดูนะครับดูนะครับ
เดี๋ยวนะอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งสิโชว์ก่อนอ้วน
ข้าวผัด
อย่าพึ่ง
จานละแปดสิบดูดิ
อย่าเพิ่ง
บอส
เอาเพื่อนออกมาก่อน
เออเขา
เขาไม่โชว์เลยอ่ะ
เขาไม่โชว์เลยเขา
เออไม่โชว์
เขารีบมั้งธรรมดาเขาโชว์นะโอ้เขาหมกเลย
โอ้กุ้งสองตัวเลยครับดูปลาหมึกอีก
เขาหมกเขาหมกเม็ดนี่หว่าอย่างนี้
สุดยอดเลยร้านนี้แนะนำเลยนะติดกับวัดวีระโชตินะครับ search มาเลย
อืม
ปักหมุดมาได้นะครับ
เศรษฐีบ้านนา
เศรษฐีบ้านนา รอยแมนมอนรอยไหมนะ
เร่เร่
รอดไปพูดไปจา
ปล่อยก็น่ากินนะ ไปช้างเลย
ไปช้างเลยไป
อ่าวัดวีระโชติ
ไปช้างเลย
ไปดูช้างกันแม่มอน
ทางนี้ก็ตก
ไปลูกไปขึ้นบันได
ไป
เบนนี่
ไป
ร้อนมาก
นี่คือ นี่คือเตอร์
ไปไปไป
ร้อนค่ะ
ไปให้อาหารช้างกันอีกแล้วครับผมวัดวีระโชติ
สาวลาวค่ะ สาวลาวได้ดิลูก เดี๋ยวล้ม
ออยขึ้นก็ออยลงก็ออยนะครับไม่มีลิฟต์นะจ๊ะที่นี่ ไปเดินกันไป
กันแดดเอาไม่อยู่แล้วนะ
เป็นที่เรียบร้อยก็อย่าลืมไปจุดธูปปิดทองขอพรองค์หลวงปู่ทวดนะครับ
นี่จ้า วัดวีระโชติ คนเยอะมากวันนี้ครับผม
เพื่อความเป็นสิริมงคลเดินทางไปไหนมาไหนจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะโมพุทธายะ
ร้อนด้วย คนเยอะนะครับเดี๋ยวไปให้อาหารช้างกันด้วย อืม ร้อนมาก เดี๋ยวคุณย่าจะไปให้อาหารช้าง อืมเต็มเลย ช้างน้อย แป้นแป้น
ครูบาอาจารย์ทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด ครูบาอาจารย์ นะครับจะเป็นผงธูปจะเป็นเกสรดอกไม้จะเป็นพระผงนะครับจะเป็นน้ำพระพุทธมนต์ครูบาอาจารย์ต่างๆตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้
อิ่มแล้วมั้ง อิ่มแล้วมั้ง อิ่มแล้วเหรอลูก ไปนู่นตัวนู้นนู่นกินน้ำโอ้
นะครับต่อด้วยว่าน
กินน้ำข้างล่างเลยเว้ยเจ๋งเลยตัวนู้น
ห้าสิบหกชนิดนะครับ
นู่นกินน้ำจากบ่อเลย
หาครูบาอาจารย์รวบรวมมวลสารนะครับ เข้า
ไปเดินไป
หนูเข้ามาในที่ร่ม
นี่ตัวนี้หิวจัด
มวลสารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็
เฮ้ยอันนี้ระวัง
อย่าไปหยิบมาที่
ตัวอื่นไม่กิน
ขอขมาในการสร้างเป็นวัตถุมงคล
ตัวอื่นไม่กินแล้ว
อืมเนี่ยมีตัวนี้ตัวเดียว
ไม่สบายเปล่าวะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ตัวนู้นก็รับแต่ว่าคืน มีแต่ตัวนี้แหละกิน
นี่ไงกิน
อ่ะลูก
ทีเดียวที่ทำบุญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีนำพระพุทธเข้าเขียนชื่อนะครับเป็นทองขมา
มันไม่กัดหรอกอาจารย์ กินอยู่ตัวเดียวเธอ
ทำไรโยม
มา
เขียนชื่อ
เขียนชื่อนะครับในครอบครัวเดียวกันในหนึ่งร้อยบาท
ปล่อยเลย
ทุกบาทตามที่ครูบอกองค์พระ
ค่ะ
นะครับ
ตักดิตัก
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพอดีพิธีสวดพระคาถา
แล้วหนูยก
หนึ่งร้อยแปดจบนะครับ
แล้วมาใส่ตรงนี้สอง
ซึ่งจะมีพิธีสวดนะครับด้านหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชมยักษ์องค์ใหญ่นะครับโยมกับที่
ข้างนี้ลูกข้างนี้หนึ่งข้างนี้หนึ่ง
นะครับอาจจะเข้าร่วมพิธีสวดเตรียมไว้ให้เรียบร้อย
ผสม ขอให้โชคดีนะ
สำหรับวันนี้พระคาถา
ขอให้โชคดี
หนึ่งร้อยแปดจบต่อด้วยพิธีถวายสังฆทานชุดใหญ่
รอยเทียนเสียงโชคเหรอ เดี๋ยวดับอัน
ดับ
แรงเกินไง
แรงไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
แรงเกินไง
ใบมอน
อ่าเรามาดูว่าใบหมอนจะโยนลงไหมจ๊ะ เอามอนเร็ว โอ้โหเข้าเลย โอเค โอเค เข้าหมดเข้าหมดทุกคนไป นี่ครับทำบุญ ทาสีองค์หลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่มากอันนี้องค์จำลองครับเดี๋ยวคุณแม่กับ คุณจอยคุณอาคุณหม่อนเขาจะมาติด ที่นี่ครับ มาที่ร่มๆเลยลูก
นี่มาทางนี้ลูกเนี่ยหนูอ่านได้เนี่ย
กองแผ่นใหญ่มาก
องค์ท่านใหญ่มากครับ
นั่นถ่ายตรงนี้สวยแต่ไอ้นั่นพอดีพาทิตย์ตรงหัวพระ
อืม สวยมาก
เจ็บเข่าหลวงปู่แล้วเข่าหลวงปู่อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่แถวนี้หลวงปู่เข่า
หลังจากทำบุญเสร็จแล้ว กลับบ้านนอนครับเดี๋ยวเราจะกลับปากเกร็ดกันแล้ว ไงคุณแม่
แม่
วันนี้ร้อนมาก เดี๋ยวสักพักหนึ่งสัก
เออ
สักสี่โมงห้าโมง
ให้เบนมาให้เบนมานอนสักตื่นหนึ่งก่อน
นอนก่อนสิรีบกลับไปไหน
สักสี่โมงห้าโมง
ให้มันนอนตื่น ไอ้หมอนไปเล่นนั้นกัน ไอ้หมอนเราไปเล่นวอลเลย์กัน
โอเค
เออนั่นโอ้โหโอเคเอ้ยรีบโอเคเลยว่ากระดาษเอาหูไปติดจะจอย
อ้าว
ยาพูดใส่หูโอเคเลย
แล้วไม่ไปสวนสัตว์แล้วเหรอ
ไม่ไปแล้ว
สวนสัตว์
สวนสัตว์สวนสัตว์อะไรวะ
สวนสัตว์
ย่า
ชิวฟาร์มตรงนี้ไงใกล้กัน
ย่าเป็นคนถามอะว่าไปสวนสัตว์ไหม
เหรอ
ตรงนี้อะไรวะ
อ๋อ
ไม่เอาอ่ะ
ฮาราจูกุร้อน
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
อาราจูกุก็ร้อนไม่ไหว
ก็ไม่เอาไม่เอา
ไม่แกล้งมา
มีแต่ที่ร้อนๆวันนี้
ก็คือติดใจนั่นแล้วไงติดใจ
กลับไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วไม่ไหวร้อนครับผม
เออใจวอลเล่ เออพักผ่อนร่างกายลูกสงสารร่างกาย
โอเคครับ อือหือไอ้หมอนฟังเพลงคนเดียวมีความสุขเลย